ตามั่งคนสมหวังถูกหวย ยี่สิบสาม งวด สิบ งวดล่าสุดมีโชคร่วม สองจุดห้า ล้าน งวดนี้สุดมั่นใจ เลขนี้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัดๆ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม สองห้าหกห้า แน่นอนค่ะสำหรับแนวทางนี้คลิปนี้ เพื่อนๆไม่ควรเลื่อนผ่านเด็ดขาด เพราะตามมีโชคมาแล้ว ยี่สิบสาม งวด และที่สำคัญจากผลงานย้อนหลังไม่น้อยกว่า สอง ปี มั่นใจงวดนี้เลขนี้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัดๆจัดไปจ้า เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามป้าป๊ะมาตลอด หรือเป็นแฟนคลับตามั่ง ก็คงไม่สงสัยว่าตามั่งคือใคร เพราะตามั่งก็คือเพื่อนในห้องป้าป๊ะพารวย ที่คอยติดตามให้กำลังใจป้าป๊ะมาตลอด และที่สำคัญตาจะให้แนวทางเลขเด็ดกับป้าป๊ะ และเพื่อนๆในห้องป้าป๊ะพารวยในทุกงวด และเท่าที่ป้าป๊ะลงคลิปให้ตลอด ยี่สิบเก้า งวดติด ตาถูกมากถึง ยี่สิบสาม งวด และที่เด็ดไปกว่านั้นจาก สิบ งวดล่าสุด ตามีโชคแบบเต็มเหนียวรับไปเหนาะๆร่วม สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท โดยเฉพาะในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ งวดส่งท้ายปีเก่าที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ถึงแม้ชุดเน้นบน สองแปด ที่ตาจับคู่ให้จะพลาดไปอย่างน่าเสียดาย แต่จากชุดแรกที่ตาเผยให้ตั้งแต่ต้นงวด เลขตัวเดียวไม่ศูนย์ก็เจ็ดมาแน่ รวมทั้งชุดฟันธงที่ตาเผยเพิ่มเติมในช่วงท้ายๆก่อนวันหวยออก ชุดบนเลขตัวเดียวไม่สองก็แปดมาแน่ และแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะในงวดนี้เลขตัวเดียวชุดบนที่ตาเผยทั้งหมด สี่ ตัวจากทั้งสองชุด ก็เข้าตรงๆทั้งศูนย์และแปด ส่งผลให้ในงวดล่าสุดตามีโชคจากเลขแปดตัวเดียวเน้นๆรับไป สามแสน บาท ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะเอาจริงๆแล้วถึงแม้ในบางงวด เลขชุดเน้นที่ตาจับคู่ให้จะหลุดไปอย่างน่าเสียดาย แต่สำหรับเลขตัวเดียวของตาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในงวดนี้งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ที่จะถึงนี้ ตาก็ใจดีเผยเลขชุดแรกให้เพื่อนๆส่องกันไปแล้ว ซึ่งประกอบไปด้วยชุดสามตัวบนที่ตาเน้นว่าไม่ต้องกลับ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง ส่วนชุดสองตัวบนเน้นๆ เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เลขตัวเดียวสุดแม่นที่ตาถูกมาแล้วตลอด ยี่สิบสาม งวด และในงวดนี้ตาก็สุดมั่นใจไม่หนึ่งก็สองมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะจากข้อความล่าสุดที่ตาตอกย้ำเพื่อให้ความมั่นใจกับเพื่อนๆทุกคน ตาบอกว่าสูตรบนงวดนี้ สองห้าหกเจ็ด มาแน่นอน ไม่หนึ่งก็สองตัว เพราะจาก ยี่สิบห้า งวดล่าสุดไม่มีหลุดสักงวด และที่สำคัญจากทั้งหมด ยี่สิบห้า งวด มีมากถึง สิบสี่ งวดที่สูตรนี้เลขเข้าทั้งสองตัว ชัดๆอีกรอบนะคะ ชุดสามตัวบนจากสูตรนี้ตามมั่นใจต้องมีเลข สอง ห้า หก หรือ เจ็ด อย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอน ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะเมื่อช่วงสายๆของวันนี้ ตายังใจดีเผยสูตรบนอีกสูตรที่ป้าป๊ะลองคำนวณเล่นๆย้อนหลังสองปีเต็ม เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ จากที่ป้าป๊ะลองคำนวณย้อนหลังดูสองปีเต็ม เป็นจริงตามที่ตาบอกว่า สูตรนี้ถ้าหลุดหนึ่งงวด งวดต่อมาไม่ค่อยพลาด ถ้าหลุดต่อเนื่องสองงวด งวดที่สามมาชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญสองงวดล่าสุดสูตรนี้หลุดไป ดังนั้นงวดนี้จากสูตรที่ตาให้มาป้าป๊ะคำนวณได้เลข หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นถ้าสูตรนี้ยังแม่นอยู่ สามตัวบนต้องมีเลข หนึ่ง สอง สาม อย่างน้อยหนึ่งตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บางคนอาจจะคิดในใจว่างง สรุปแล้วงวดนี้สามตัวบน เลขที่ตามั่นใจมีเลขอะไรบ้าง ป้าป๊ะสรุปให้อีกรอบนะคะ สูตรแรก ยี่สิบห้า งวดติด งวดนี้มีเลข สอง ห้า หก เจ็ด อย่างน้อยหนึ่งตัว ส่วนอีกสูตรที่ตาบอกคำนวณมาตั้งแต่ปี หกสอง แล้วไม่เคยพลาดเลย ป้าป๊ะก็ลองจับมาคำนวณเล่นดู สี่สิบสี่ งวด มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรนี้ชุดสามตัวบนต้องมีเลข หนึ่ง สอง หรือ สาม อย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอน ดังนั้นจึงไม่แปลกที่งวดนี้เลขตัวเดียวที่ตามั่นใจมากคือเลขสอง รองลงมาคือเลขหนึ่ง ส่วนใครบอกไม่ชอบเลขตัวเดียวเล่นไม่เป็นก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะจากสองสูตรตาก็จับคู่ให้ได้เลขชุดบนทั้งหมด สิบหก คู่ แต่เนื่องจากตาชอบหนึ่งและสอง จึงตัดเหลือแค่แปดคู่คือ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะตายังเผยเพิ่มเติมอีกว่า จากทั้งหมด แปด คู่ ตาเก็ง สองเจ็ด กับ สองเก้า กัน หนึ่งแปด เจ็ดสี่ ส่วนเลขตัวเดียว สอง กับ หนึ่ง เหมือนเดิม สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบชุดไหนคู่ไหนก็จัดกันไป ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เพราะตาเน้นย้ำเสมอว่ามีผิดมีถูก แต่สูตรตาได้มาตามนี้ แต่ที่แน่ๆ ยี่สิบเก้า งวดล่าสุดตาถูกมาแล้ว ยี่สิบสาม งวด สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตามั่งที่กรุณาให้แนวทางดีๆกับพวกเราทุกคน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ